โคโยตี้ โคโยตี้โคโยตี้ อ่าสวัสดีชาวโซเชียลแคมอ่ะ วันนี้ทางสำโรงอ่ะ วัฒนาลัคกี้แวร์เข้าอ่ะ สิบล้อคันหนึ่งอ่ะเข้าใจป่ะสิบล้ออ่ะ นะกลัวที่ไหนอ่ะเราเมียทีมโคโยตี้อ่ะรับกันเองอ่ะ น่ะโชว์อ่ะอยู่ข้างบนอ่ะ อ่ะถ้าสนใจนัดเจอกันได้นะรีบมาเลย โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ